ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ปี 2568 วันนี้เวลา 8:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคาร Impact Forum เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ปี 2568 ซึ่งเชื่อมผ่านออนไลน์ไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆด้วย มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการของประเทศสมาชิกกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.กระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ทุ่มเทอุทิศตนนำการเปลี่ยนแปลงและมอบอนาคตให้แก่เด็กที่ขาดโอกาสในอาเซียน 10 ประเทศรวมถึงติมอร์เลสเตและปีนี้ได้ขยายไปอีก 3 ประเทศได้แก่บังกลาเทศมองโกเลียและภูฏานรวม 14 ประเทศ แต่ละประเทศได้คัดเลือกครูผู้เป็นนักการศึกษาสร้างอนาคตให้แก่ศิษย์อย่างแท้จริงเข้ารับพระราชทานรางวัลได้แก่นายโมฮัมหมัดชาฟิอุลอิสลามจากบังกลาเทศใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสร้างบทเรียนให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง นางสาวชิมีเดมาจากภูฏานสร้างพลังให้นักเรียนเปลี่ยนเรื่องเล่าเป็นการเขียนตีพิมพ์เป็นนวนิยายหารายได้เป็นทุนการศึกษาและจัดสอนภาษาอังกฤษแบบออนไลน์ฟรี นางชาริฟาบินติฮัจยีโหมดชารันจากบรูไนดารุสลามส่งเสริมการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนให้นักเรียนสนุกกับการเรียนรู้ นางเมียโสมาวาเตจากกัมพูชาใช้เครื่องมือดิจิทัลและกลยุทธ์เชิงสร้างสรรค์และสร้างความไว้วางใจกับครอบครัวนักเรียน นางอาเดปูตรีสเวนดาจากอินโดนีเซียคิดพัฒนาเครื่องมือช่วยเหลือนักเรียนที่บกพร่องทางสติปัญญาให้ได้เรียนรู้เติบโตพึ่งพาตนเองได้ นางบุญมาโพธิลาชจากลาวใช้สื่อการเรียนรู้เน้นการปฏิบัติจริงสอดคล้องกับชีวิตประจำวัน TS โมฮัมหมัดรอสซินัมบินโมฮัมหมัดยูซุฟจากมาเลเซียคิดพัฒนาโมเดลส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมและแก้ปัญหาฝึกให้นักเรียนคิดนอกกรอบและเป็นผู้ประกอบการ นางอุยังกะอาดิยาสุเรนจากมองโกเลียอุทิศตนดูแลนักเรียนที่บกพร่องทางสติปัญญารวมถึงฝึกให้นักเรียนมีทักษะต่างๆให้พึ่งพาตนเองได้ นางสาวมอมอจากเมียนมาส่งเสริมพัฒนาการรอบด้านของนักเรียน นางเรอาโดมิงโกจากฟิลิปปินส์สร้างโครงการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการจัดการขยะในชุมชน มาดามอังซิงยีจากสิงคโปร์ส่งเสริมการศึกษาแบบองค์รวมไม่คำนึงถึงความแตกต่างด้านความสามารถภูมิหลังหรือความพิการ นายฟรานซิสโก เดอคาร์วาโยจากติมอร์เลสเตสอนแบบคละชั้นเรียนเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ นางเหงียนถิถูลานจากเวียดนามผู้นำการพัฒนาเด็กปฐมวัยเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครองพัฒนาผู้เรียน นายไพรวันยาปันจากประเทศไทยครูโรงเรียนบ้านไล่โวอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีส่งเสริมนักเรียนและชุมชนชาติพันธุ์พื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสทางการศึกษา โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแสดงความยินดีและชื่นชมครูที่อุทิศตนเปลี่ยนแปลงชีวิตนักเรียนทรงเน้นถึงบทบาทของครูในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงซึ่งครูมีบทบาทสำคัญในการสร้างคนรุ่นใหม่ให้มีทัศนคติและความคิดที่ดีสามารถปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ ทรงเน้นย้ำให้ครูพัฒนาวิธีการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของนักเรียนมุ่งเน้นการสร้างทักษะเพื่ออนาคตและการเรียนรู้ที่จะช่วยให้นักเรียนรับมือกับการทำงานและชีวิตในสังคมพร้อมทั้งปลูกฝังให้ภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเอง นอกจากนี้ยังทรงชี้ให้เห็นถึงบทบาทของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่มีอิทธิพลในชีวิตมากขึ้นทรงส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีนี้ให้เกิดประโยชน์ต่อการทำงานและสอนให้นักเรียนรู้จักใช้อย่างมีสติมีจริยธรรมเคารพผู้อื่นและมีศีลธรรม จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลงานของผู้ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 6 ปี 2568 รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลนานาชาติตั้งขึ้นปี 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้านักการศึกษา และเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์มีคุณประโยชน์ต่อการศึกษา มีพิธีมอบรางวัลทุก2 ปีผลการดำเนินงานตลอด 10 ปีได้สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อครูลูกศิษย์และวงการการศึกษาในกลุ่มประเทศอาเซียนและประเทศสมาชิกเป็นพลังให้ครูสร้างการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีของเด็กและเยาวชน โอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีพร้อมคู่สมรสคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีผู้บริหารองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการเอกอัครราชทูต 13 ประเทศประธานกรรมการของมูลนิธิและผู้สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรงานคิดถึงสมเด็จย่าครั้งที่ 28 เวลา 14:25 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทาราฮอลล์ชั้น M ไอคอนสยามทอดพระเนตรงานคิดถึงสมเด็จย่าครั้งที่ 28 ซึ่งบริษัทไอคอนสยามจำกัดในเครือสยามพิวัฒน์กรุ๊ปร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทเฟรเซอร์ส พร็อพเพอร์ตี้ประเทศไทยจำกัดมหาชนจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยภายใต้แนวคิดเส้นทางแม่ฟ้าหลวงจากวันวานสู่วันนี้ แสดงผลสำเร็จของโครงการในพระราชดำริผ่านการบอกเล่าเส้นทางของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงและโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงรายตลอด 50 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นรากฐานของความยั่งยืนและสานต่อมาจนถึงปัจจุบันผ่านภารกิจสำคัญอาทิ งานพัฒนาเชิงพื้นที่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนอย่างครบวงจรสร้างธุรกิจเพื่อสังคมสร้างอาชีพที่มั่นคงและธุรกิจที่ยั่งยืนงานแก้ปัญหาที่อาศัยธรรมชาติเป็นพื้นฐานควบคู่กับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติการสร้างพันธมิตรในการนำแนวทางด้านความยั่งยืนสู่การปฏิบัติเพื่อสร้างผลเชิงบวกในวงกว้างทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม การต่อยอดพระราชปณิธานปลูกป่าปลูกคนสู่โครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่าเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ใช้กลไกคาร์บอนเครดิตเป็นเครื่องมือเชื่อมชุมชนต้นน้ำป่าชุมชนและภาคเอกชนเข้าด้วยกันสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าและประโยชน์ที่ยั่งยืนตามแนวพระราชดำริที่สอดคล้องกับบริบทของสังคมปัจจุบัน ภายในงานจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงสินค้าหัตถกรรมและสินค้าการเกษตรจากร้านดอยตุงไลฟ์สไตล์ร้านคาเฟ่ดอยตุงไลฟ์สไตล์จำหน่ายผลิตภัณฑ์กาแฟและแมคคาเดเมียนัท เข้าชมงานคิดถึงสมเด็จย่าครั้งที่ 28 เส้นทางแม่ฟ้าหลวงจากวันวานสู่วันนี้ได้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคมนี้บริเวณทาราฮอลล์ชั้น M ไอคอนสยาม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปพระราชทานรางวัล Global Leadership Award 2025 วันนี้เวลา 19:47 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไป Royal Ballroom โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลพระราชทานรางวัล Global Leadership Award 2025 จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเป็นการประกาศรางวัลผู้นำระดับโลกครั้งที่ 13 ประจำปี 2568 จากความร่วมมือของ The Reader Online ร่วมกับ My Event International และ Maximage Group ภายใต้แนวคิดทุกธุรกิจคือธุรกิจระดับโลก เพื่อยกย่องบุคคลและองค์กรที่โดดเด่นด้านนวัตกรรม ความคิดสร้างสรรค์ สร้างผลกระทบเชิงบวกทางสังคม 25 สาขารางวัล เช่น ธุรกิจเทคโนโลยี ความยั่งยืน การดูแลสุขภาพ และการศึกษา การจัดงานครั้งนี้เป็นการประกาศเกียรติคุณระดับนานาชาติที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด และได้รวบรวมผู้นำผู้ทรงคุณวุฒิระดับนานาชาติ ประกอบด้วย CEO ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ผู้บุกเบิกอุตสาหกรรม และผู้กำหนดนโยบายจากมาเลเซีย ไทย สหราชอาณาจักร สิงคโปร์ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ เมียนมา แทนซาเนีย บรูไน ตุรกี มีผู้ได้รับรางวัลจากหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มิสกวันเฮลท์กรุ๊ป บริษัทสุขสยาม ไอคอนสยาม รวมทั้งการมอบรางวัลนักสังคมสงเคราะห์แห่งปี และนักสังคมสงเคราะห์แห่งชีวิต เพื่อยกย่องบุคคลผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์และผลงานยาวนาน สร้างผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและชุมชนทั่วโลกได้แก่ ดาโตซัมซุดดีนยูนุส ผู้ก่อตั้งทีจาราโฮลดิ้งลิมิเต็ดจากมาเลเซีย และเซอร์อิกบาล ชาครานี OBE ประธานของคีมาอินเวสเมนต์แอนด์คอนซัลแทนซี่ลิมิเต็ดจากสหราชอาณาจักร ที่ผ่านมาได้จัดงานที่ประเทศมาเลเซีย และปีหน้าจะจัดที่มาลดีฟ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 ตุลาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ
ไปกันที่สภากันหน่อยนะคะ หลังจากที่ประชุมร่วมสภายาวนานกว่า 6 ชั่วโมงคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะมีการลงมติแบบขานชื่อ 2 รอบนะคะและท้ายที่สุดที่ประชุมสภาก็มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าที่ประชุมมีมติคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าสวไม่เห็นชอบด้วยค่ะ ติดตามจากคุณเพ็ญพรพิพัฒน์โนไทยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะขณะที่ร่างของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย